สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม Column Offset นะคะค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Topcon นะคะ รุ่น GPT 102R ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Column Offset นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ ค่ะ ซึ่งเราไม่สามารถทำการรังวัดไปที่จุดนั้นได้โดยตรงค่ะ ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการหาค่าจุดกึ่งกลางนะคะของต้นไม้นะคะ ให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่ปุ่มวัดระยะนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะทำการกดเข้าที่ F4 ค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้านะคะ ค่ะ และทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะ Offset นะคะ ค่ะ แล้วเลื่อนหาโปรแกรม Column Offset นะคะ จากนั้นให้ทำการกดเข้าที่ F1 ค่ะ Column Offset นะคะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ตัว center ตัวนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดกึ่งกลางของต้นไม้ค่ะ ค่ะ และให้ทำการกด Meet นะคะที่ F1 ค่ะ นะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะให้เรานะคะทำการหมุนกล้องนะคะ ไปยังด้านซ้ายนะคะของต้นไม้ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเซตนะคะที่ F4 ค่ะ ค่ะต่อมานะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะให้เรานะคะทำการหมุนกล้องนะคะ ไปยังด้านขวาของต้นไม้นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการกดเซตนะคะที่ F4 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณเป็นค่าจุดกึ่งกลางของต้นไม้ออกมาให้เรานะคะ ให้ดูที่ค่า SD ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5.722 เมตรค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Column Offset ค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Topcon GPT 102R ตัวนี้นะคะ สินค้าของเราค่ะรับประกันอยู่ที่ 6 เดือนนะคะ พร้อม calibrate ให้ฟรี 1 ครั้งใน 6 เดือนค่ะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะ อยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะ ค่ะและลูกค้านะคะสามารถนำรถของลูกค้าค่ะ เข้ามาจอดได้นะคะ ที่ลานจอดรถของโรงแรมคามิโอแกนค่ะ ค่ะ หรือว่าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 033-003-494 ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ @ ค่ะ RYI99 ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ